สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุย ชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินอยู่บ่พี่น้อง สวัสดีค่ะ ตอนนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าความจำก็ยังไม่ 100% นะคะ
แสบคอ
เออมีแห้ง
โอ้ย
เย็น
โอ้ยแม่อะไรสด
เอา
เอาก็ตัวอย่างถึงกีตาร์
มื้อนี้ก็ จะไปซื้อคอมพี่น้อง ก็จะทำออฟฟิศ จะเอาเตียงคนป่วยออก แล้วก็จะทำออฟฟิศเต็มตัวนะคะ เพราะว่าจะไปซื้อคอมซื้อหยังมาใส่แล้วก็จะเริ่มให้พี่สาวพี่เขยทำงานเต็มตัว เพราะว่าเจ้าของก็ จะบ่ไหวนะคะ ถ้าเฮ็ดทุกอย่างหลายก็ คือบ่ไหวแล้ว รู้ว่าสมองมันรับงานหลายบ่ได้แล้วนะคะ
มันก็ 210 บาท
ก็จะไปซื้อแบบว่า ให้พี่สาวพี่เขยทำงานช่วยนะคะ
ของเราเท่าละ 30 หรือเปล่า เอาคนนอกได้ละ
ก็ตอนนี้ก็ถามว่าเต็มร้อยไหมก็ยังไม่เต็มร้อยค่ะ เพราะว่ากินข้าวกินหยังก็บ่ทันแซ่บพี่น้องกินลงไปแบบ
เอา
มันยังติดติดคออยู่แหละมันก็ยังแบบว่ายัง
ได้
มันจะมี 200 เพราะฉันเอาไปให้100
จืดปากยังหยังอยู่จั่งซี้นะ
ไปขึ้นไอ้มิ่นร้อยร้อย
30 บาท
ก็จะน้องตัวเล็กแล้วก็น้องเอ็มจะไปตัดไหมนะคะ
เป็นหยัง
แล้วก็ยุ้ยก็เลยว่าจะไปซื้อคอมซื้อโน้ตบุ๊กมาใส่ออฟฟิศนำ
เอาไปเงินทอน ยืม200แม่นบ่
อืม
แล้วก็จ่ายนี่200
นี่ผู้ใด
เอาก็ไม่เหลืออะไรนะ
ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่แบบว่าเป็นห่วง เป็นกำลังใจ ส่งข้อความส่งหยังมานะคะก็
ถือกับท่านเจ้าบาทถึงแล้ว
ขอบคุณมากๆนะคะ
60 70 80 เออถึงแล้ว260น้ำโคก เออน้ำโคก20 บาท
มันโกขวดละ 15
15 บาท น้ำโคกคนละ15
หายแล้วค่ะ
ไปหาหมอกันค่ะ
เยี่ยมหมอไม่ได้กินเป๊ปซี่จะเป็นบักทุดี
พรุ่งนี้อาจจะ
อ้าวเอ๋
เล่นตลกกับสิบ่เบื่ออยู่เด้กับสิหัวบ่เร็วเด้
อย่าลืมปอนะ
จะย่างออกไปเขาจะกับหัวละแม่
อย่าลืมอย่างก่อน
ปอนะ
บอ
อิหยังปอ
ว่าจะชอบ
โอ
โอ้
้
ว่าท่านน่ะล่ะบ่พลาดละ ถ้าได้เรียนอยู่บ่ท่านนะ
ยุ้ยจะไปมูกค่ะผ้าตัวเล็กกับน้องเอ็มไปตัดไหม ยุ้ยก็เลยติดรถไปนำ
โอ้เดี๋ยว ใจเข้ามาติด
เพราะว่า
เออติดรถ
จะไปซื้ออันคอมมาใส่สำนักงานกลับมาพาแวะร้านเฟอร์นิเจอร์ในรถซื้อโต๊ะทำงานกับโซฟา
แม่ต้องซื้อแบบอะไรเด้อแบบนอนได้
แม่เข้าไปส่งเลย
แม่นโซฟาทำงาน กระจายเข้าไปส่งแต่หมายถึงว่า
เออเดี๋ยวเข้าไปโซนนั่นล่ะ
คือรถเก่งมึงอีผี
เออ
เออ
บอกไปทั่ว
เอาหมวกขวากกัน
เป็นอย่างไร
สๆ
ออกตอกู้
มึงเอาไก่มาขวบไว้อีตา
จะพาสองคนไปงัดดังที่แรกน่ะ ว่าจะให้หมอลุยตัดให้หมอลุยบ่
บ่สบาย
บ่สำบาย
ค่อยสบายตาก็บ่ทันเห็นหุงคักก็เลย
ที่สอง
เอา
ย้าน เป็นอย่างที่สอง
อย่างที่สอง
ที่สองก็เลยให้หมอตัดให้อีหลี
ไปเอาดังออกครับเพราะว่าเห็ดมาแล้วมันคือคน
เอา
ย้านแบบว่า ตัดออกมาแล้วย้านแบบว่าย้านเอาซิลิโคนออกแทนไหมนะคะ
แน่นไหม
ทุบปากมัน
พอดี
มันนอนเข้าไปถึงพอแดน
ย้านเอานี้เอาซิลิโคนออกมาแทนไหม
ไปซื้อนั่นด้วย
ก็เลยไป
มาใต้ตา
เนาะค่ะพี่น้อง
แม่ไม่สบายนะคะ ปกติก็บอกน้ำเพิ่นอ
รู้สึก
มันยากก็ไปซื้อกินสิ่งใหม่
ยู่ล่ะคันเพิ่นเศร้าให้เพิ่นตัดให้แล้วเพิ่นบ่ทัน
เอาขึ้นมาเจ็ดละ 100
เป็นไข้เพิ่นก็เศร้าเนี่ยแหละพี่น้องแต่ว่าก็เดี๋ยวความสบายใจของเพิ่นพอเพิ่นก็เลยเออไปตัด
ละร้อย ก็จะซื้อไปสั่ง
เออ
ก็เลย
บ่อีแม่แล้วเฒ่าตาแล้วบ่ค่อยอันดีปานใดก็ต้อง
อยู่วัน
กดเงินในเจได้จะโอนเลยครับผม
ที่นี้หมอเขา
เอา
ปวดแขนบ่แม่อะ
โอนออกมาอีกได้ไหม
มึงสิกดมาจังใดกูไม่ได้โอนนะมึง
เอา
ก็
ก็บังคับโอนนะ
มื้อนี้เพิ่นก็จะซ้อมดนตรีซ้อมเต้นกันนะคะกะมื้ออื่น
ตอนเย็น
โอ้ยกับปุกเราพัฒบาท
ก็จะเป็นงานไลฟ์สดเนาะพี่น้องผู้ใดที่ยังบ่ทันซื้อบัตรซื้อตั๋วก็สามารถที่จะซื้อบัตรซื้อตั๋วได้นะคะ
เอาแม่เขาใส่ให้
หนูมาใจตาเจ๊80 บาท
มันก็จะใส่ยากไหมเพราะว่ามัน
เอาก็งะออกซื่อๆแม่
ถือแล้ว
งานออกก็ซื้อ
เธองะออกให้เรา เราบือพี่น้องไว้ซะก่อนบือ
อ่ะ เอาใส่
เบิ่งปุ่มมันน่ะเด้อ
แล้วมึงพูดยังไม่พูดอีก
มันแล้วมันหนีปุ่มมันพวกลูก
ดึงขึ้นดึงขึ้นแมนดึงขึ้น มันบัง เออ
เพิ่นไปเอากล่องมาทางพี่
นั่นกูลืมบอก
เฮงได้บัด
ต่อต่อ ไม่ใส่เดี๋ยวยูเอาวันนี้มั้ง
พวกเธอตรงนี้ช่วงพี่
เฮ้ยมันสด
บ่ใส่แล้ว
ช่วงมือเล่าพี่
แม่ไม่ต้องให้เราใส่
บ่
พ่อแล้ว
ฟังนั่น
ไม่ได้
เอาให้ได้ยัง
ค่ะพี่น้องกะ จะไปซื้อมื้อนี้จะไปซื้อโน้ตบุ๊กซื้อคอมแล้วก็จะไปซื้อโต๊ะทำงานมาลงให้พี่เขยพี่สาวได้ทำงานให้เต็มโตนะคะเพราะว่า
ดูตังค์เบิดเลย
ค่ะกับมึงแช่ไป
โทรศัพท์ข้างเด้อค่ะ
เอามันก็มา
ตัดเองในโทรศัพท์มันก็สิแบบว่าคือมันจะ ทำงานหนักเกินไปนะคะ
บล็อกเบิ่งดู
ฮะ แบบไหน
บล็อกเบิ่งรูปเบิ่ง
ตัวเล็กหน้าเปลี่ยนสวยมาก
เอา ขอบคุณค่ะ
เอาซะ
สถานที่อย่างภาษาไผ่เอ้า
รหัส โทรศัพท์เธอทำไมโทรศัพท์ฉัน
ดังโด่งขึ้นอยู่พี่น้องแต่ว่าแขวยังหลายคือเก่าอยู่
เอา
หมอเอาใส่บ่เอาใส่เขียวให้มึงเพิ่มบ่เอาใส่ตันซิลิโคน
ไลฟ์สดวันอาทิตย์ที่8ไม่ใช่เหรอคะโอวสันเออลืมพี่น้องลืม
เอาเอา
อายุ
เจ้าสิสิแม่
ฉันว่าไลฟ์สดมื้ออื่น
แม่ เออไอวิน
มื้อวันที่ 7
ไอวิน
ลืม
อ่า
ข้างมัน
พี่น้องมึงแต่
ครับ ความสามารถพิเศษสามารถพับข้างได้
เออพี่น้องไลฟ์สดวันที่ 8นั่นล่ะนี่ลุยลืม
กล้อง
นึกว่าแม่นมื้ออื่น ยังบ่เบลออยู่พี่น้องยังจำได้แน่บ่ได้แน่
ความสามารถพิเศษพับข้างได้
โอ้ยนี่
เฮ้ยมึงเป็นใครวะ
เอา จอดรถด่วนสิลงยาง ตางูตลอด
แต่ย่านเด้อลบถิ่มนะเด้อ
ก็ขอบคุณ
เดี๋ยวมา เขียว
กำลังใจจาก FC ทุกๆท่านนะคะก็เริ่มมาลงงานให้เขาแล้วเพราะว่าจะเคลียร์งาน
อู้ขี่ไก่เลย
ในส่วนของผมนี่ลุยก็ เอาออกแล้วนะคะ ยังวันรอดังไล
ในส่วนของผม <laughs> บอกบ่ต่อกันเนาะ
ในส่วนของผมก็เอาออกแล้ว
มีในส่วนของผม
คือด่าเลยเว้ย
แต่ผู้ชายสิวะ
ก็เอาออกแล้ว <laughs> นี่แม่ก็ได้
กะบ่ได้เกี่ยวกับแบบว่าผมมาจากหันจากนี้ดอกพี่น้องผมก็มาจากผมแท้ก็ซื้อมาจากคนที่บ่ทันได้ตายดอกก็บ่ได้โทษร้านเพิ่นนะคะก็เพื่อความสบายใจของ FC เพื่อความสบายใจของครอบครัว
แต่ย่าน
นี่ลุยก็เลยแบบว่าก็เลยถอดออก
ผมทนอยู่แล้วจ้าเพราะว่าเจ้าของเก่ามาถือรถต่ำตายผมบ่เป็นหยังนะจ๊ะ ก็เลยเอามาต่อ
แพรรี่เว้าบาป
ทน ผมทน
กระทนตัวเนาะ รถต่ำเจ้าของผมตายแต่ว่าผมยังบ่เป็นหยัง
ผู้ใด
เจ้าหันของว่าซั่น
อีพูดอะไรมาจะ
แล้วสิมาตื่นเต้นนำกูหยังกูละงง
ก็ FC ก็งงพี่นึกว่าเปลี่ยนวัน
หวยแท้
ยุ้ยจำบ่ได้พี่น้องขอโทษหลายๆ
ผ่านมันสวยอยู่แล้วนะ
วันที่ 8วันที่8ไลฟ์สดวันที่8บ่แม่นมื้ออื่น
น้อยค่อยสบาย
แจ้งงานเด้อ
วันที่8นะคะ
ซื้อตั๋วได้นะคะ
บ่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 มาคนตัว
ก็ ร่างกายก็ยังไม่เต็มร้อยเนาะพี่น้องค่ะยังไม่เมื่อยอยู่เพราะว่ากินข้าวบ่ทันได้
แมนซื้อบัตรจองตั๋ว
มาตัวยังมาสื่ออีกนะเจ๊
แซ่บ
ซุ่มหลอกลวงบ่
ยังไม่เมื่อยอยู่นะคะ
ยังมาตัวกูยังมากูสื่ออีกเนาะ
แต่ว่าคือเราก็ต้องลุกขึ้นมาทำงาน
มันตัวกูให้กูซื้อดิ
ก็ส่งของแบบว่า
ให้เวลาเจ้าของป่วยหลายมื้อแล้ว4มื้อละพอแล้ว
จะมาทันบ่
สี่มื้อติแม่
เดี๋ยว
สาม
3มื้อ4มื้อ
อยู่แต่สมุทรปราการ
เอาโควิดมานะ
มื้อนี้มื้อที่4
เมื่อวานนี้มีด่านมื้อนี้บ่มี
มันแล้วแต่มือ
ยังจะสิไข่หนูนะ
เธอตอนแหล
นอนน้อยหรือเปล่า
ใช่
เปิดรูปอยู่บ่แสงเขาบ่โอ้เช็ดตาโพด
ไม่จ้า
แดงมันจาก ปากสุก
เออสั่งกันนะ
ไผขับรถสร้างขับรถจ้ะ
ไม่อันละพันเลย
สวัสดีค่ะ
สากกับรถ
เลี้ยวเข้าตะปาอ้อย
<laughs> แม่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 
แม่แม่ให้เพิ่นเบิ่ง
ตอนนี้ซีเรียลของอเมซอน
310 บาทได้ของกูเลย
ไอ้เพิ่นเบิ่งอันนั้นแม่หมูแล้วเหรอ
สั่งของสา
เพิ่นบอกว่าอั่น
แม่
อันน้อยๆเนี่ย สั่งละ
แจ้งอยู่มันแจ้งอยู่
เพิ่นย้านแม่ตายหนีป๋าเพิ่นว่ามากัดเพิ่นลุกมากัดเพิ่นเพิ่นว่า
ฉันหน่อยหรือแปดร้อยดีกว่าวะ สนิทพอดี
มันแจ้งอยู่เนาะ
มันน้อยเมีย บ่น้อย
ถ้าความจำบ่คืนมาก็สิเริ่มนับหนึ่งใหม่ก็จะเริ่มความจำใหม่สมองก็สิปลอดโปร่งเด้อล่ะเนาะ
บอเดอร์
เป็นบ้า
เอาละพันนะหนู
มาเด้อบอกวัน
หนู
ฮะ
ลืมใส่สูงจากเฮียนย่างรออ้อมบ้านที่เท่าไหร่คะ
สามเลยเนี่ย ฮะ
เอาก็สิเริ่มนับหนึ่งใหม่
1,300 เนี่ย
นับหนึ่งมาก็เป็นเด็กหน่อยมาเรียนก่อเอยก่อไก่ไม้ปลาหำแล่นอ้อมบ้าน
จ้ะเนาะ
เธอ
ยามฝนตกจะจังใดคะ
ของเธอบ่ต้องสั่งแล้วอันนี้
เป็นยัง
เอาของอีตา
มันมาใจติด
มาบ่ใส่แล้ว
จะสั่งแล้วเรียบร้อย
เอา
ไม่ต้องสั่ง
สร้างอย่าง
อันนี้เอาใส่อันน่ะมันก็สิบ่ใส่มันก็กินเกลือเข้าไปอีก
แล้วก็เรื่องแบบว่าเรื่อง
ติด ไม่ มันขึ้น
เอา
ภูตผีวิญญาณก็ในเรื่องส่วนของเพิ่น
คือ ตายอยู่หน้าห้องมึงสองโตเอ้ย
เพิ่นก็เฮ็ดไปนะคะแต่ว่า
ไปเอาไปเราตรงไหนที่เราติด
เต้เขาของแจ๊
นิลุยก็ว่านิลุยเจ้าของเมื่อยนี่ล่ะเจ้าของเลยวูบ
เราตรงไหนติดยากเลย แล้วของฉันนะมีกินคือซองโตฉันเอ้ยแบบคน
นั่นเลย
แต่ว่ากลางคืนน่ะก็ฝัน
โดน
ฝันว่าเจ้าของเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ตายเข้าไปเผา
นี่
มันเดี๋ยวก่อนหูเธอ
แล้วก็สะเดิดตื่นขึ้นมาแล้วก็นอนตื่นขึ้นมาอีกก็จำหยังบ่ได้เลย
ดากบาดแท้นอ ตาเอ้ยเธอเคย
ก็ตอนนี้ก็ร่างกายก็เริ่มกลับมาแล้วนะคะ
ไปซื้อนี่มา บอกตาอันเดียวจบ
เริ่มกลับมาแล้ว FC ที่เป็นห่วงอยู่ก็ขอบคุณหลายๆตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงน้องแล้วนะค
บ่ต้องท่าหลาย
สีกับจุ่มปาด
ะ
น้ำเบิดของเออ
ไม่ต้องเป็นห่วงน้องนิลุยแล้วนะคะเพราะว่าน้องนิลุยกำลัง
น้องนี่ลุย
น้องคือมันคือน้องงอตัวเพื่อน
มุกเด้ง
กลับมาเต็มร้อยเหมือนเดิมนะคะจะเริ่มทำงานจะเริ่มถ่ายคลิปมีรอยยิ้มหวานๆให้พี่น้องเบิ่งให้เร็วที่สุด
จ้าเมื่อ วานนี่บ่เต็มนะครับมืออื่นเกินครับ แต่เรายาน้ำกดดีดูดพวกนี้ เศร้ามาหาพ่อแล้วไปหาปีดูดอยู่เลิกไปทำกันสองสาวเพิ่น
ไปหามันก็สิบ่ได้ขี่รถหามันเบิดมื้อบ่ซั่วสิพ้อ
เป็นอย่างน้ำหาบ่
มันย่างเลาะว่าซั่น
ก็เอาเบอร์โทรหากันล่ะเนาะ
แต่ตายังลอยๆนิดหน่อยอยู่ก็สิยังเมื่อยแหละพี่น้องเพราะว่ากินข้าวบ่ทันได้แซ่บ
นัดมันมืออื่นเดี๋ยวจะพาไปรอเด้อยังมือสาวมันมานั่งถ่ายอยู่หน้าเฮียแล้วนะครับ
คือแบบว่า อัน ข้าวน้ำซ้ำปลานี่ยังอืดบ่ค่อยลงแบบมันแห้งๆติดคอแหมยังอืดบ่ค่อยลงอยู่ ก็พยายามฝืนกินเอา
เอาพี่เขาชอบปลาหมึก
มันเนี่ย
อ๋อ
ตอนปลาดุก
กินข้าวบ่ได้ค่ะกินได้แต่ข้าวผัด
เอา
กินข้าวบ่ได้ค่ะกินได้แต่ข้าวต้ม
โหนข้าวต้มให้มาจากไส
โอ้บ่ แพรรี่ก็ตลกตลอดเวลาเนาะ
ธรรมดาค่ะ
เอาอย่างอยู่
น่าเกลียดในพวกกับพวกตลก
ไปน้ำหน่อยดีกว่า ไปใส่นั่น
เอามี
เบิ่งหลาเชียนให้มา
พี่ยุ้ยพี่ยุ้ยเห็นหนูบ
เลยเอาเอา
่
ไปมีไปมี
เมื่อมือบางกล่องอีแม่
โอ้ย
มีลูกกีตาร์
เริ่มมือบังกล้องพี่น้อง
ว่าหยังนะ
เอา
ลง
แม่ยุ่ยแล้วมักถือกล้องทางนี้
พี่เอาอย่างนี้มาเนี่ยพอลุง
ขอเอาอยู่เอาอยู่โอ้ย
ไปเลยปะ
จะ หาทางลงอยู่
เดี๋ยวเด้อพี่น้องจะเข้า
เขาเจ้าตอบ
เอิน
นั่นเอา
อย่าว่าแต่ง
นี่มัน
เอาสตรอเบอรี่
เอาสตรอเบอรี่อีแม่ว่านั่น
ปั่นอยู่อ่ะ ปั่น
เอาไปโอนใจเอา
เอาดอกมะลิ
ไม่ตายแล้วค่ะฝันร้ายกลายเป็นดีขอบคุณค่ะ
หมดแล้วครับ
เขาเอา กินโกโก้บ่ว่าเหมือนว่า
ฮอลบอรี่ปั่นไป
ถ้าจะตายจะยั่งกับสร้างมันนะพี่น้อง
เอาชอบเอาชอบปันนะเธอ
ชอบปั่น นี่ด่านมีเงินอยู่
ประตูขาดน้ำมันแน่นเนี่ยนั่น
ข้างเลย
ค่ะ
นี่ลุยเก่งอยู่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ ให้น้ำแม่อยู่อ่ะ
ให้
ให้เมื่อใด
กอดอยู่ กอดไปหาไปกลุ่มป้อนเขาแล้วก็หากออกพี่น้องแล้วก็หากออกกลุ่มให้กินแบนจะกินเองมันว่าสั่นจำได้อยู่บ่ บ่ได้เด้อฮู้บ่ผู้ใดเว้านำนี่ ฮู้อยู่ว่าซั่น แม่กินแหน่กินแบนแหน่บ่สิกินเองสิกินเองสิกินยามไหนกินเองว่าซั่นอยากนอนอยากนอนว่าซั่น จำบ่ได้เห็นบ่ เราจำบ่ได้พี่น้องมาจำได้มื้อใดมื้อวานมื้อก่อน
มือว่าน
มื้อก่อนยามคืนบ่
มือก่อนยามมื้อแลง
ยามมื้อแลงแล้ว
ยามมื้อแลงคล้ายๆคล้ายๆอยู่
หลังจากที่ข่อยเมื่อบอนมาแม่นบ่ ประมาณนั้นพี่น้อง ความจำมันก็เริ่มขึ้นเมื่อวานนี้ก็
มื้อนั้นล่ะยามมื้อแลงยามมื้อแลงจำได้หลายเพราะว่าปวดหัวเลือดดังออก
โอ๊ย แม่ก็จำได้แม่นบ่
แล้วก็ความจำก็แบบว่ามันเป็น ภาพวืบวับวืบก็เลยเบิ่งโทรศัพท์เบิ่งคลิปเจ้าของจั่งซี้ก็เลย รู้ว่า คือแบบว่าก็ทวนความจำเจ้าของมันก็เลยจำมาเรื่อยเรื่อยจั่งซี้นะ
ก็เลิศอยู่แต่เมื่อวานนี่ก็ไคแน่เมื่อวานนั้นก็ไปไหว้ปู่พญาศรีตานคราชนะคะเมื่อวานแม่ก็บ่สดชื่นส่ำมื้อนี้เดะมื้อนี้เราเว้าจ่อยๆพี่น้อง คืออยากไลฟ์สดมื้อนี้เว้าเต็มที่เลยจ้าการลูกว่านำทางละยี่ ขึ้นสาวนี่ลุย เฮาบายหน่วยเพิ่นนี่ <coughs> บ่ทันพุ่นนะ มีการหยอกการเล่นพร้อม
นี่ลุยคนเดิมกลับมาแล้ว แต่ว่ามื้อเป็นคักๆนั่น จั่งบ่มีไผลงคลิปแพรว่า ช่องยุ้ยๆก็ป่วยเนาะก็บ่ได้ลงอยู่แล้วแอดมินก็บ่ได้ลงให้นะ
มีมื้อเดียวที่ตั้งแต่อีแม่เฮ็ด YouTube มาบ่ได้ลง
บ้าน แพรวก็บ่ลง ต้อมก็บ่ลง เกียบแอดแล้วแน่พี่มนต์น้องบ่แอดแล้วแน่ง่ายดอก รอเจอพี่มนต์อยู่
<laughs>
ก็แบบว่าบ่มีไผลงบ่มีไผเคลื่อนไหวเลยเดะว่านิลุยป่วยแบบว่าย้านพี่น้องเป็นห่วงนั่นนะบ่มีไผเว้าถึงเลยแม่นบ่
แม่นก็บ่เว้าฮอดเลยแหละ ก็ย้านเพิ่นอันนี้
ย้าน FC เป็นห่วง
ตกใจ
คือแบบว่ามื้อแรกคือได้เข้าโรงบาลได้เข้าหยังนั่นคือแบบว่ามื้อนั้นน่ะจำแบบเบลอแบบคือจั่งบ่แม่นคนเลยว่าซั้นแพรวว่าต้อมว่าก็เลยบ่มีไผเคลื่อนไหวบ่มีหยังก็มื้อรุ่นมาที่แพรวพราวมาไลฟ์สดมื้อนั้นน่ะ คือแบบว่า ดีขึ้นแหน่แล้ว
เพราะแม่นดีขึ้นเป็นมื้อแต่ว่ามื้อก่อนเฮาไปอันนั้นเนาะแม่เนาะ บ่แล้วมาไหน
เอาออกแล้วนะคะผมเอาออกแล้ว
ตอนนี้ผมสั้นเหมือนเดิมนะคะผมแท้นะคะ
ต้นโพธิ์ของลูกหลานว่าซั่นเว้าคือจั่ง
เอออีหลีโลดพี่น้อง
ฉันเฒ่าแท้ <laughs> บ่ทันได้เฒ่ามาเป็นต้นโพธิ์
แม่สิ โอ้พี่น้องยังเมือง3,600ตายังลอยๆอยู่จ้า ก็เหลือตาเหลือนิดนึงพี่น้องเพิ่นยังตาลอยอยู่
ก็สิบ่ทันแข็งแรงปานใดนี่ล่ะ เพราะว่า กินข้าวบ่ทันแซ่บ แต่ว่ามื้อคืนก็นอนบ่ฝันบ่ฝันแล้วเดะบ่สะเดิด แต่คุมื้อน่ะนอนน่ะสะเดิดตื่นแต่ว่ามื้อคืนบ่สะเดิดหลับดีอยู่ค่ะ นุชซี่แก้มยุ้ยน่ารัก
อ้วนพี่น้อง
บ่แม่นอ้วนแล้วล่ะนี่
มันเป็นหยังแม่ โอ้ยลืมทาปาก
กะเทยบ่ตายง่ายเด้ออย่าหาทำแม่นกะเทยบ่ตายง่ายพี่น้องกะเทยเป็นเหล็กเป็นหิน แต่ขนาดตีลังกาลงรถสามตลบนิลุยยังบ่ตายอยู่ส่ำนี้บ่ตายปานนี้พี่น้องดอกย้านพี่น้องคิดฮอด
<laughs>
ก็ขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณครอบครัวขอบคุณ ลูกๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นแพรวพราวผู้ใหญ่บ้านแม่แอนน้องเอต้อมพี่หญิงพี่เย้าทุกคนนุชซี่ตัวเล็กแม่ต้อมจังซี้นะคะพี่น้องขาที่แบบว่าทุกคนแหละ
แล้วยังครับ
พวกแม่ปอพวกอิหยังคือทุกคนแหละค่ะขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่แบบว่าเป็นห่วง
เพิ่นเป็นหยังเพิ่นก็โทรมาเด้ สายโทรเข้าก็หลาย
ย้านแบบว่าเราบ่สบายย้านเราเป็นหลายย้าน คือแบบว่าไผก็ย้านเราตายปาเนาะพี่น้องเนาะเว้าง่ายๆก็ย้านตายปาจั่งซี้นะก็ ขอบคุณมากๆนะคะเวลาป่วยนี่ล่ะพี่น้องก็เห็นว่า ใครที่เป็นห่วงและรักเรามากที่สุดก็เวลาเราป่วยนี่แหละ ขอบคุณค่ะขอบคุณความรักที่ส่งมาให้ นิลุยก็บ่ได้ไปเที่ยวสิไปซื้อคอมซื้อหยังมาให้พี่อ้ายมาให้พี่สาวเฮ็ดงานค่ะ นิลุยก็สิได้ เริ่มเฮ็ดงานน้อยลงเพราะว่าร่างกายเจ้าของบ่แข็งแรง
มีแต่คิดคอนเทนต์ให้ก็พอแล้ว คิดคอนเทนต์แล้วก็ถ่ายก็บ่ให้ฝ่ายตัดต่อตัดต่อไปนะคะ มื้อนี้ก็สิไปเลือกซอยเพิ่นเด้พี่น้องมื้อนี้ เลือกคอมเลือกอะไรนะคะ
ขอบคุณนะคะ หายไวๆนะคะแม่ยุ้ยขอบคุณ ขอบคุณจริงๆค่ะ
สู้ๆหายเร็วๆค่ะเพิ่นว่า อู้ย FC เพิ่นก็นั่นฮอดอันกำลังใจล้นหลามนะคะ เราว่ายุ้ยผมสั้นน่ารักเพิ่นว่าซั่น ขอให้น้องยุ้ยกลับมาเหมือนเดิมจ้าน้องยุ้ยเป็นห่วงนะเพิ่นว่า
ขอบคุณค่ะ
ดูแลสุขภาพนะคะ
จะรีบกลับมา 100% เหมือนเดิมนะคะพี่น้องขา
ตอนนี้ก็ประมาณ99นะคะ 99.9999 นะคะ เหลืออีก 1% คนเห็นคุยได้ก็ยิ้มดีใจแล้วเพิ่นว่าซั่นอย่าคิดหลายม่วนๆเด้อแม่ ครูลุ้นอาการ ครูลุ้นอาการน้องยุ้ยมาตลอดเลย
ครูลุ้นอาการน้องยุ้ยมาตลอดเลย หายแล้วค่ะคุณคร
น้องูนูซี่ทาปาก สีหยังนั่น <laughs> สีอ่อนอิหยังหนูอ่านบ่ทันนะเมื่อกี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวมาพี่น้องแวะลงกินข้าว ก็เลยปากมันเลยสีก็เลยทาใหม่
อาการกะคือแบบว่าเรื่องผีเรื่องนั่นเรื่องนี้นะคือแบบว่า คือเราร่างกาย บ่แข็งแรงอยู่แล้วก็คือแบบว่าเจ้ากรรมนายเวรทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรอยู่แล้วเนาะพี่น้องคะ บานพอร่างกายเราไม่แข็งแรงพอเราแบบว่าวูบพอร่างกายเราบ่แข็งแรงพอเราป่วยมันก็สิแทรกซ้อนเข้ามาจั่งซี้นะค่ะในส่วนนี้ ก็มีส่วนอยู่เพราะว่าเพิ่นว่าเอามาแล้วก็แบบว่า คือตอนเอาหว่านไฟเอาหยังมาใส่น่ะคือแบบว่า ยุ่ยฮากยุ่ยหยังจั่งซี้นะ แล้วก็ ตอนอาบน้ำจั่งซี้เอาไปลอยใส่ในอ่าง อาบลงไปแล้วก็ร้อนก็ร้องว่าซั้น แต่สำหรับตัวเรานี่คือความจำคือเราก็คิดว่าเราก็ป่วยธรรมดานี่ล่ะก็เมื่อยก็ป่วยธรรมดานี่ล่ะ หายไวๆนะขอบคุณค่ะขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆขอบคุณที่เป็นห่วงและรักขนาดนี้ สัญญาค่ะจะรีบกลับมาเต็มร้อยเหมือนเดิมจะรีบกลับมา เป็นนิลุยคนเดิม เป็น คนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มอบความสุขให้ FC
FC
เร็วๆเต็มร้อยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องค่ะ ก็วันที่ 8 นี้ก็จะขึ้นไลฟ์สดคือเก่านะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็แจ่วหมูแดดเดียวของนิลุยก็ยังสั่งได้คือเก่าเด้อพี่น้อง ทักทางเพจจะมี ID LINE หรือว่าอยากแอดไลน์โดยตรงเลยก็ได้นะคะ ก็ยังขายเหมือนเดิม แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไลฟ์สดรีวิวขายของเลย เดือนนี้ยังบ่ทันขายของเลยพี่น้อง เพราะว่าประจวบเหมาะกับเจ้าของมาบ่สำบายนำแหละ ก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็ขอบคุณกำลังใจ เดี๋ยวจะรีบหาย เดี๋ยวจะรีบมาขายของ เพราะว่าคนที่รอเราให้กำลังใจ รอดูรอยยิ้มเราก็เยอะ แล้วก็ครอบครัวเพื่อนพี่น้องก็รอให้เฮามาสานฝัน รอให้เฮามาเติมเต็มชีวิตอยู่นะคะ สัญญาว่าจะสู้แล้วก็จะรีบหายให้เร็วที่สุดนะคะ
เออช่วงนั้น
โอเคนะคะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ เอาไว้ส่ำนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ